คนวันพฤหัสบดี หนึ่งถึงแปด สิงหาคมนี้ดวงจะเป็นอย่างไรกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สัญลักษณ์ของไพ่ลึกลับซับซ้อนอีกแล้ว คนวันพฤหัสบดีมีความเจ้าชู้หรือเปล่าช่วงนี้ หรือคู่รักคู่ครองของคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่หรือเปล่า ความน่ารักความปากหวานความโรแมนติกบางครั้งก็เป็นดาบสองคมนะ ต้องระมัดระวังให้ดีบางทีบางคู่บางกรณีจับปลาสองมือคู่ไหนมีรับลมคมในคู่ไหนมีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าจะชอบเพศเดียวกันจะชอบเพศตรงข้ามเราไม่ได้มองตรงจุดจุดนั้นแต่สิ่งที่สำคัญก็คือมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ไหมเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ดวงเมียน้อยคุณมีเมียน้อยหรือแฟนคุณแอบมีกิ๊กดูให้ดีระมัดระวังนะจ๊ะ สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบรักออนไลน์บางคนอาจจะได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้จะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายจริงๆไม่ใช่ประเด็นสำคัญจะเป็นชาติไหนศาสนาใดไม่ใช่ประเด็นสำคัญจะเป็นเพศชายเพศหญิงเพศไหนความรักไม่ได้จำกัดเพศแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องบริสุทธิ์ต้องโปร่งใสต้องตรวจสอบได้ถ้าไม่มีความบริสุทธิ์ใจให้กันดูแล้วมันลึกลับซับซ้อนมันก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นรักซ้อนที่ไม่สามารถเปิดตัวได้นั่นเองหรือบางทีอาจจะไปเป็นคบซ้อนของเขาไปเป็นมือที่สามของเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสบดีทั้งคนมีคู่และคนมีแฟนช่วงนี้เนี่ยคนโสดก็น่าดึงดูดคนโสดก็ดูมีเสน่ห์มันเลยจะดึงดูดคนหลายๆคนเข้ามาระมัดระวังปัญหารักซ้อนให้ดีการเงินไม่ได้แย่เลยใครจะเล่นหวยนะ หวยลาวหวยฮานอยเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของใต้ดินก็สามารถทำได้หรืออะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศรวมไปถึงใครอยากจะขายของธุรกิจออนไลน์หรือติดต่อการสินค้านำเข้าส่งออกภายในประเทศต่างประเทศก็สามารถทำได้มีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์การเงินอาจจะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางแต่ข้อเสียของคนวันพฤหัสบดีก็คือ ได้เงินมาง่ายหมดง่ายได้เงินมาไวหมดไวมีรายจ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยอะไรบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นคุณเองต้องเบรกนะเรื่องบางเรื่องถ้ามันจำเป็นต้องจ่ายเราไม่ว่ากัน แต่รายจ่ายบางอย่างอ่ะมันไม่ได้จำเป็นเลยอยู่ดีๆมันเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมีเรื่องให้เสียตังค์ส่วนใครที่ชอบแต่งตัวนะช่วงนี้ก็เบาๆลงนิดนึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเครื่องประดับน้ำหอมเครื่องสำอางเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเบาๆลงบ้างนิดนึงการเงินดีไม่ติดขัดแต่แค่เก็บเงินไม่อยู่ใครลงทุนทำธุรกิจร่วมกับคู่หูคู่พันธมิตรก็สามารถทำได้อาชีพที่เกี่ยวกับงานราชการหรือการแพทย์การสาธารณสุขก็โดดเด่นหรือฉีกแนวไปเลยก็คืองาน พริตตี้ พี อาร์ เลขานุการงานพวกนี้ก็โดดเด่นเช่นกันแล้วในเรื่องของ ความสำเร็จในหน้าที่การงานมีไหมมี มีเกณฑ์จะได้เจอผู้ใหญ่ใจดี ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือผู้ใหญ่ใจดีให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ แล้วก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้าม แสดงว่ามีคนเขาพร้อมที่จะผลักดันคุณ ให้คุณไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ช่วงนี้ตัวคุณเองจะมีปัญหาในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ บางครั้งรู้สึกว่าอารมณ์หงุดหงิดง่าย บางทีเหมือนคนเป็นไบโพล่า เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์เศร้า เดี๋ยวก็หงุดหงิด เป็นอะไรไม่รู้ ช่วงนี้อาจจะมีคนชวนคุณเข้าวัดทำบุญมากขึ้น ถ้ามันทำให้คุณจิตใจสงบมากขึ้น แล้วมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีขึ้นก็มองว่าดี เลขมงคลคือเลขสอง หวยงวดนี้อาจจะถูกเลขเบิ้ล เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่น เพราะฉะนั้นดวงเดือนนี้เนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนเลยถือว่าดีมากๆ แต่มันจะเสียในเรื่องของเสน่ห์นี่แหละ เสน่ห์จะเป็นภัยอาจจะทำให้มีปัญหาวุ่นวายกับเรื่องของความรัก ออนไลน์โดดเด่น การต่างประเทศโดดเด่นผู้ใหญ่ดี สุขภาพระมัดระวัง ปัญหาที่เกี่ยวกับแผลผุพองเป็นหนอง ต่อมน้ำเหลืองไม่ค่อยจะดี หรือบางคนมีปัญหาที่อยู่จากภายใน ต่อมมวกไต มีปัญหาที่เกี่ยวกับตับและไต ดูซิช่วงนี้ตัวซีดตัวเหลืองผิดปกติไหม หรืออาการตาเหลืองเป็นยังไง สังเกตอาการตัวเองดีๆ ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังพวกเนื้องอกซีสต์ในมดลูกหรือรังไข่นะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้แปรปรวน ทำอะไรให้ชัดเจน ตัดสินใจให้ชัดเจน เลือกทางใดทางหนึ่ง อย่าเป็นคนครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่งั้นมันจะรู้สึกว่าสับสนกังวล แล้วไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี ขอพรพระแม่ลักษมี หรือขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมเสริมดวง สีมงคลคือสีฟ้าและสีน้ำเงินค่ะ